ทักทายกันรอบดึกอีกแล้วค่ะ ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้ลงคลิปยาวก็เลย ทักทายกันรอบดึก ดีกว่านะจ๊ะ อู้แสงแสงสะท้อน เออ บำรุงผิวหน้าก่อนนอน <laughs> เบิ่งค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ อุ๊ย ขอโทษ เมื่อคืนนี้ถืกประตูหนีบมือค่ะทุกคนค่ะ ไห้ ร้องกรีดร้อง ร้องไห้แบบว่า โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย ไห้ปานเด็กน้อย แบบโดนโดนแรงมากเลยพี่น้อง ถืกแฮง อุ้ยทำไมฉันไม่ชอบเลยทำไมแสงมัน อืม โอเค แสงมันสะท้อนครับ ถ้าบ่เปิดไฟก็สิแนมบ่เห็นหน้าอีกแหละ ยามคืน ไห้พี่น้องเอ้ยไห้สงสัยไม่รู้ว่าไม่บ่รู้ว่า ว่ามันสิอันนี้บ่เล็บมันสิเน่าแล้วมันก็สิอันนี้ มันก็สิหลุด หรือเปล่า ถูกตรงนี้เลยพี่น้อง ตรงโคนนี่นะเจ็บแบบเจ็บแบบแห้งแบบฮ้องกรีดร้อง สนั่นหวั่นไหวทางบ้าน ลูก ลูกปิดประตู ลูกปิดประตูงับมือแม่ งับนิ้วมือแม่ฮ้องกาก <laughs> อาซานเด้อค่ะ ทักทายกันก่อนนอนนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน สบายดีกันไหมคะ บ่ลงคลิปกะสิคิดฮอดอีกแหละค่ะบ่ลงคลิปเว้าพูดจา เพราะว่าอันคลิปช็อตนี่ไอซาสิลงแต่แบบว่า อันคลิปปัญญาอ่อน <laughs> คลิปตลก <laughs> คลิปตลก คลิปอกหัก อกหักยังไง ผัวหนึ่งลูกสาม อกหักยังไง อันครีมนี่ก็บ่รู้ว่าใช้ได้ผลบ่ แต่ได้ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้มันแหละใช้มันเบิด ไม่รู้หรอก กะมันน่าสิบ่หายแล้วล่ะ หน้าเป็นกระนี่ไม่ชอบเลย อิจฉาคนที่หน้าใส เมื่อก่อนหน้าไอชาก็หน้าใสมากพี่น้องบ่มีหยังเลย แต่พอมีมีลูกนะ พอมีลูกมันบ่ ตอนมีลูกคนที่สามนี่ เป็นอ่าอะไรนะ เป็นสิว สิวขึ้นเต็มหน้าเลย สิวแล้วแล้วเราก็คิดว่าเออบ่เป็นหยัง อาจจะเป็นเพราะเป็นสิวอันนี้ สิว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 ท้องสิวฮอร์โมน เดี๋ยวคลอดลูกไปก็คือสิหายบ่หายค่ะ เป็นปี <laughs> เป็นปี เป็นปีกว่าจะหายก็ไปเจอครีมพอกหน้าของปากีเนอะมาใส่ เออมาพอมาใช้แล้วก็เลยหาย มันเหมือนเป็นสิวที่ไม่ใช่เป็นสิวหัวช้างสิวใหญ่บ่แม่นแนวนั้น มันเป็นสิวแบบว่า สิวเหมือนเป็นสิวเป็นโพดเป็นผื่นน่ะทุกคนจะขึ้นตรงเนี้ยเต็มเลยเต็มเต็ม เฮ็ดอะไรก็บ่หาย ทำยังไงก็ไม่หาย จนแบบคิดว่าโอ้เสียดายหลายเจ้าของนี่แล้วก็กะตอนท้องนะกะก็ขึ้นหลาย กะก็ขึ้นเยอะ พอกะขึ้นเยอะก็คิดว่าเออบ่เป็นหยัง เป็นนำเป็นฮอร์โมน ลูกคลอดมาแฮ่งหลายบาดนี้ <laughs> ก็หลายขึ้นหลายขึ้น เยอะด้วย แต่ก็อาชาก็ไม่มีวินัย ไม่มีวินัยในการ ทาครีมน้ำร้อนแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็แบบว่า ครีมกันแดดก็บ่ค่อยได้ใช้จั่งซี้นะ เพราะว่าเราคิดแต่ว่าเราบ่ได้ไปใส่แต่อันที่จริงแล้วอะ แสง แสง ยู วี จากไอ้นี่เนาะ แสง ยู วี แสงไฟ แสงไฟก็ ก็ ก็ทำให้ แม่นบ่ ก็ทำให้หน้าดำหน้าเป็นกระ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะบำรุงทันไหม แก่แล้ว สามสิบสามแล้วอะ หน้าไปแล้วอะ ทำไง ต้องพึ่งแอปตลอดเลย แต่ดี ไม่เป็นสิว แต่ว่าหน้า หน้าเป็นกระนี่ไม่ชอบเลย อาซานค่ะทุกคน อันที่จริงแล้วถ้าอาซานเราจะต้องแบบนิ่งๆนะ ไม่พูดนะ ต้องรอ โอเคไปแล้วค่ะทุกคน มาทักทายกันยามแลงค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ ฝันดี กู๊ดไนท์นะคะทุกคน ฝันดีนะคะทุกคน กู๊ดไนท์ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน มาสำนีกับมา มาสำนีกับมาทักทาย กะกะทักมาทักทาย กะสวัสดี ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย